ออกมาได้แล้ว ปลอดภัยแล้วล่ะ ค่ะ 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 คือว่าบาดเจ็บหรือเปล่าคะ ไม่ล่ะ ไม่เลยสักนิด พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว รีบไปกันเถอะ ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถมองผ่านการจำแลงกายของข้าได้สินะ
คือ
เชื่อสนิทใจเลยสินะว่าข้าคือเด็กสาวผู้ไร้ญาติมิตร เลยเปิดช่องว่างให้ข้าเต็มเลย
แต่กลับมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือหมอนี่แข็งแกร่งชิบหายเลย ต่อให้อาศัยทีเผลอแล้วโจมตีไป ก็มีสิทธิ์โดนสวนกลับมาได้ง่ายๆ ตอนที่ได้เห็นหมอนั่นฆ่ามังกรด้วยมือเปล่า ก็ได้แต่หลุดขำออกมาอย่างช่วยไม่ได้เลยล่ะ
ฟุฟุ
โชคดีที่นอกจากเรื่องต่อสู้แล้ว หมอนี่ก็ดาษดื่นไปทั่ว ข้าจะต้องหาจุดอ่อนของมันให้ได้ ถ้าหมอนี่ไม่มีภูมิคุ้มกันพิษก็คงจะดีสิ อึก อะ อา อึ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าหรอก คือว่าข้าไม่ถูกกับของร้อนๆน่ะ นี่สินะจุดอ่อนของแกน่ะ
อาร่าอาร่า
หลังจากนี้ข้าจะให้แกได้ลิ้มลองแต่อาหารร้อนๆซะ นับตั้งแต่วันนั้น
คือทรมานไปซะทรมานไป
ถึงจะร้อนแต่ก็อร่อยอ่ะ
ใช่จ้าไม่มีอะไรในกอไผ่เลยจ้า
その写輪眼、
จบแค่นี้ละจ้า
お前はどこまで見えている？
แล้วก็สามารถติดตามเพจผู้แปลได้ที่นี่เลยนะคะ
Hold up, hold up. Get right with you. I'ma get right with you.